อย่าเพิ่งบอกว่าเกมที่คุณเล่นนั้นสนุกมาก จนกว่าคุณจะเล่น Freelife Origin World เกมมือถือยอดฮิตสนุกแต่เติมเงินคุ้มค่ากว่าใคร ด้วยแพ็กเกจสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง เก้า บาท พร้อมระบบใหม่อาชีพครบ เล่นได้เลยก่อนใคร แถมแจกไอเทมฟรีใต้ซับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท คุ้มแบบนี้ต้องไปเล่นกันแล้ว Freelife Origin World ผจญภัยไปด้วยกันได้แล้วในวันนี้ ท่ามกลางหิมะที่ขาวโพลนในวันนั้น ระหว่างที่ผมกำลังจะตาย ผมก็ได้ถูกผู้หญิงคนหนึ่งช่วยชีวิตของผมเอาไว้ หลังจากนั้นผมก็วิ่งตามเธอมา เพื่อจะขอเธอเป็นแฟน ซึ่งผู้หญิงปริศนาคนนั้นเธอก็ตอบตกลง โดยมีข้อแม้ว่าพระเอกต้องแต่งงานกับเธอ กลับมาที่ปัจจุบันพระเอกเขาก็ตื่นขึ้นมาในเช้าที่มีอากาศสดใส ในระหว่างที่เขาจะแต่งตัว คุณภรรยาเนี่ยเธอก็เปิดประตูเข้ามาบอกอรุณสวัสดิ์ใส่พระเอก ได้เอาพระเอกตกใจที่เธอโผล่มากระทันหัน จากนั้นเมื่อเห็นว่าพระเอกตกใจนะครับ คุณภรรยาเนี่ยจึงจัดให้พระเอกไปหนึ่งดอก แล้วบอกว่าเอาล่ะไปกินข้าวเช้ากันเถิดนะ ได้เอาพระเอกเนี่ยถึงกับเหวอส่วนคุณภรรยานะครับที่จูบเสร็จแล้วก็ทำหน้าเพ้อยกใหญ่ ไปไปมาๆคุณภรรยาดูท่าจะลุกหนักกว่าพระเอกซะอีกนะครับ และหลังจากนั้นต่อมาคุณภรรยาเนี่ยก็มานั่งทำหน้าเซ็ง แล้วเธอก็บ่นว่าหนังที่เธอดูอยู่น่ะมันไม่สนุกเลย อยู่ๆก็มีฉลามโผล่มาแบบไร้เหตุผลบ้างล่ะ ฉลามบินได้บ้างล่ะ นั่นมันจึงทำให้เธอเนี่ยที่เป็นพวกคลั่งหนังรู้สึกไม่พอใจอย่างแรง จากนั้นไปไปมาๆนะครับ คุณเธอก็เริ่มพาน เริ่มมางอนใส่พระเอกเฉยพอพระเอกมัวแต่นั่งพิมพ์งานอย่างเดียว ไม่สนใจดูแลเธอบ้างเลย พระเอกก็บอกว่าโทษทีนะ พอดีผมต้องรีบทำข้อมูลของงานให้เสร็จน่ะ ซึคาสะนะครับ เธอก็ยิ่งทำหน้าเซ็งพร้อมบอกว่า งั้นแสดงว่าคุณสามีก็คงไม่มีเวลาว่างจะมาเอ็นดูภรรยาสาวที่น่ารักคนนี้เลยสินะ ชะ งอนแล้ว หาซึคาสะอยากให้ผมดูแลงั้นหรอ อยากสิอยาก จากนั้นซึคาสะนะครับ เธอก็นอนดิ้นไปดิ้นมา จนพระเอกเนี่ยต้องถามเธอว่า งั้นพวกเราไปดูหนังที่โรงหนังกันไหมครับ ซึคาสะก็บอกไปสิไป ฉันอยากไป เข้าใจแล้ว งั้นผมขอทำงานแป๊บนึงนะ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ปั่นงานให้เสร็จ พร้อมทั้งสั่งให้ซึคาสะนะครับ ไปเตรียมแต่งตัวให้เรียบร้อย พร้อมที่จะออกเดินทาง ซึคาสะเนี่ยเธอก็รีบทำตาม จากนั้นพระเอกที่เห็นซึคาสะดีใจเกินเบอร์ เขาก็สงสัยว่าทำไมซึคาสะที่ดูท่าอยากจะไปดูหนังที่โรงหนังขนาดนั้น ถึงไม่ยอมไปดูคนเดียวตั้งแต่แรกล่ะ หรือว่าเกรงใจเขางั้นหรอ ซึคาสะนะครับก็หันมาบอกว่าที่เธออยากไปก็เพราะได้ไปพร้อมกับพระเอกต่างหากล่ะ ถ้าไม่มีพระเอกไปด้วย เธอก็ไม่อยากไปหรอก พระเอกของเราเนี่ยก็หน้าแดงเลยนะครับ จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ควงคู่กันไปที่โรงหนัง และมีการจองที่นั่งแบบโซฟาสุดหรูด้วยนะ จากนั้นไม่นานหนังก็เริ่มฉาย ด้านซึคาสะจังก็ดูจริงจังในการดูหนังมาก ต่างกับพระเอกที่แอบมองซึคาสะอยู่ตลอด และก็แอบคิดในใจว่า แต่ไหนแต่ไรแล้วพวกคู่รักที่มาดูหนังด้วยกันก็จะแอบกุมมือหรือจุมพิตกันสินะแต่กับซึคาสะจังเราจะทำแบบนั้นได้บ้างไหมนะและระหว่างที่พระเอกนะครับกำลังคิดหนังก็ฉายไปเรื่อยๆแล้วพระเอกแม่งก็ไม่สนใจหนังเลยแม้แต่นิดเดียวว่าแต่มองหน้าซึคาสะที่กำลังแสดงปฏิกิริยาตอบสนองกับฉากในหนังทั้งหลายทั้งอึ้งบ้างล่ะทั้งลุ้นบ้างทั้งตกใจจนถึงฉากไคลแม็กซ์คุณเธอนะครับก็อินจัดจนน้ำตาเนี่ยไหลพรากๆและมันก็ทำให้พระเอกได้เห็นหลายด้านของเธอจากนั้นพอดูหนังเสร็จทั้งสองคนก็กลับมาที่โรงอาบน้ำและคานาเมจังที่รู้เรื่องนี้เข้าเธอก็ไม่พลาดที่จะมาแซวพระเอกว่าคู่นี้อะไรกันเนี่ยหวานกันจังเลยนะคะจากนั้นเธอก็ยิงคำถามใส่พระเอกว่าทั้งสองคนไม่คิดจัดงานแต่งกันบ้างหรอไหนๆก็คบกันขนาดนี้แล้วพระเอกก็ตกใจบอกนั่นสินะผมไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยคานาเมะนะครับก็ถามว่าแล้วทางญาติซึคาสะจังล่ะคะว่ายังไงบ้างคะทันใดนั้นพระเอกก็นึกภาพออกเลยว่าถ้าเขาบอกว่าจะแต่งงานกับซึคาสะเมื่อไหร่เขาจะต้องโดนจิโตเซจังเนี่ยกระทืบแน่ๆจากนั้นเขาก็ถามกลับไปบ้างว่าแล้วถ้าเป็นคานาเมะจังบ้างล่ะอยากจัดงานแต่งบ้างไหมคานาเมะก็บอกว่าถ้าจัดก็ดีเธอเองก็อยากได้งานแต่งที่อลังการหรูหราหมาเห่าเหมือนกันจากนั้นเธอก็บอกให้พระเอกไปถามซึคาสะจังตรงๆเลยเพราะเขาก็คงอยากเห็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะตอนที่ซึคาสะจังผู้เป็นภรรยาสุดน่ารักใส่ชุดเจ้าสาวแต่งงานสุดสวยน่ะพระเอกพอได้ยินนะครับก็โหจริงด้วยแฮะอยากเห็นชะมัดเลยแล้วด้วยเหตุนี้เองพระเอกเขาจึงเอาเรื่องจัดงานแต่งนะครับมาคุยกับซึคาสะและเขาก็ถามว่าซึคาสะน่ะอยากจัดงานแต่งบ้างไหมซึคาสะก็บอกว่าไม่อยากสักนิดเพราะถ้าจัดงานแต่งเธอต้องเรียกญาติพี่น้องมิตรสหายมานับสิบคนรวมถึงต้องทำเรื่องยุ่งยากอย่างการพูดสุนทรพจน์ในงานแต่งอีกทั้งยังต้องสวมชุดแต่งงานกระโปรงที่เดินยากๆแบบนั้นอีกของพันนั้นน่ะเธอไม่กล้าใส่หรอกพระเอกพอเห็นท่าทางอายๆของซึคาสะนะครับก็บอกว่างั้นพวกเรามาจัดงานแต่งกันเถอะครับซึคาสะก็บอกว่านี่คุณสามีฟังที่ฉันพูดบ้างเปล่าเนี่ยฟังอยู่ครับแต่ผมน่ะอยากเห็นซึคาสะจังใส่ชุดสวยๆอลังการนี่นาเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าพวกเรามาแต่งกันเถอะครับซึคาสะนะครับก็ร้องฮะและทำท่าตกใจพระเอกก็บอกต่อว่าเออผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่าครับก็ไม่ผิดหรอกแต่คุณสามีพูดเหมือนตัวเอกที่มาจากต่างโลกเลยนะเข้าใจแล้วจัดก็จัดจากนั้นคุณเธอนะครับก็เอาจานไปล้างและหันมาบอกว่าพระเอกยังมีวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องจัดงานแต่งไม่พออย่างแรกเลยข้อที่หนึ่งงานแต่งงานเขาจัดกันยังไงพระเอกรู้บ้างไหมแสดงให้เธอดูหน่อยสิพระเอกก็บอกว่าผมรู้สิครับก่อนอื่นพวกเราเนี่ยก็ต้องโทรไปที่สถานที่จัดงานขอจองวันที่แต่งงานกันใช่ไหมล่ะครับง่ายๆแค่นี้เองในระหว่างที่พระเอกกำลังพูดคานาเมะก็โผล่มาโวยวายบอกว่าท่าทางแบบนั้นมาอะไรกันคะอย่ามาดูถูกการจัดงานแต่งนะคะการจัดงานน่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้นสักหน่อยค่ะแล้วหลังจากโวยวายเสร็จทั้งสามคนนะครับก็มานั่งกินแตงโมด้วยกันแล้วซึคาสะก็บ่นให้คานาเมะจังฟังว่าพระเอกดูท่าจะไม่เข้าใจว่าการจัดงานแต่งงานน่ะมันยุ่งยากลำบากขนาดไหน ต้องใช้งบขนาดไหนถึงจะจัดได้คานาเมะจังก็เลยหันไปถามพระเอกรุ่นพี่รู้ไหมคะว่าการจัดงานแต่งงานน่ะต้องใช้งบเท่าไหร่น่ะพระเอกก็บอกว่าเออก็คงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมล่ะทันใดนั้นทั้งสองคนนะครับก็สำลักก่อนจะบอกว่าพระเอกน่ะไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาบ้างเลยหรอการจัดงานแต่งงานน่ะมันต้องใช้เงินขั้นต่ำก็ประมาณเจ็ดล้านเยนเลยนะพระเอกก็ตกใจบอกอะไรนะเจ็ดล้านเยนเลยงั้นหรอราคานั้นน่ะมันซื้อรถได้เลยนะฉันไม่รู้มาก่อนเลยใช่สิมันซื้อบ้านเล็กๆได้หนึ่งหลังเลยนะหลังจากนั้นพระเอกนะครับก็เล่าว่างานแต่งงานที่เขาคิดภาพไว้ตอนแรกก็คือคู่สามีภรรยาได้เข้าไปในโบสถ์และสาบานรักต่อหน้าบาทหลวงพร้อมกันแล้วงานก็จบลงแค่นั้นเขาไม่นึกเลยว่างานแต่งงานจะต้องจัดกิจกรรมอย่างอื่นอีกแล้วหลังจากนั้นพระเอกจึงได้เข้าใจในพระธรรมว่าการจัดงานแต่งมันต้องยุ่งยากและใช้งบมากมายขนาดไหนแต่มาทางด้านจิโตเซหลังจากพอเธอรู้ข่าวว่าพระเอกกับซึคาสะจะจัดงานแต่งงานกันคุณเธอก็มาเตรียมตัวฟิตร่างกายแบบรัวๆจัดหนักจัดเต็มกะจะกระทืบให้พระเอกนะครับให้ตายคาตีนไปเลยแล้วคุณเธอกับชาลอตนะครับก็ซ้อมสู้กันเอาจริงเอาจังได้เอาซะผมเนี่ยนึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ที่ผมดูอยู่เนี่ยเป็นแนวแอคชั่นหลังจากนั้นพอซ้อมกันเสร็จนะครับชาลอตเนี่ยก็ถามจิโตเซว่าถ้าหากทั้งคู่จัดงานแต่งขึ้นมาจริงๆจิโตเซน่ะจะไปร่วมงานแต่งด้วยไหมจิโตเซก็บอกว่าถ้าเธอถูกเชิญเธอก็จะไปแล้วเธอเองก็อยากให้คุณย่าได้เห็นซึคาสะจังในชุดแต่งงานด้วยกลับมาทางด้านพระเอกเขาก็ยังคงวิตกกังวลอยู่ว่าจะหาเงินที่ไหนมาจัดงานแต่งงานให้กับซึคาสะจังดีทั้งค่าจัดงานทั้งค่าสินสอดต่างๆนานาระหว่างนั้นอายะนะครับก็โผล่มาอย่างกับผีแล้วเธอก็ถามว่าพระเอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรอว่าการจัดงานแต่งงานได้บางคนน่ะเขาต้องเตรียมวางแผนการจัดงานเป็นระยะเวลามากกว่าหนึ่งปีเลยนะพระเอกก็ตกใจฮะหนึ่งปีนานขนาดนั้นเลยเหรอครับหลังจากนั้นซึคาสะที่ได้ยินเสียงเพลงส่งเสียงดังนะครับเธอเข้ามาช่วยอธิบายเสริมว่าที่การจัดงานแต่งต้องวางแผนล่วงหน้านานถึงหนึ่งปีก็เพราะว่าต้องมีการทำการเชิญพวกญาติหรือเพื่อนสนิทให้มาร่วมงานแล้วหลังจากนั้นก็ต้อง list รายชื่อตรวจสอบอีกว่าใครมาได้บ้างมาไม่ได้บ้างซึ่งปกติก็ใช้เวลากินนานถึงสามเดือนและระหว่างอธิบายซึคาสะจังก็ยื่นน้ำผลไม้ที่เธอเพิ่งดื่มเนี่ยแบ่งให้พระเอกกินพระเอกของเราก็ไม่รอช้าสิครับรีบดื่มเป็นการจูบแบบทางอ้อมทันทีหลังจากนั้นซึคาสะก็อธิบายเสริมว่านอกจากทำการเชิญเพื่อนแล้วยังต้องมีการเตรียมอาหารรวมถึงจัดตกแต่งสถานที่ให้พร้อมอีกด้วยเหตุนี้การจัดงานแต่งงานจึงต้องใช้เวลาเตรียมตัวล่วงหน้ากับครึ่งปีหลังจากนั้นพระเอกที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ดูท่าจะถอดใจแต่อายะก็รีบตะโกนบอกเลยว่าอะไรกันเล่าจะยอมแพ้เรื่องงานแต่งแล้วหรอถ้าไม่ลองน่ะจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะนาสาคุงเองก็อยากเห็นซึคาสะจังในชุดแต่งงานใช่ไหมล่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้สิพระเอกก็บอกนั่นสินะถ้าแลกกับการได้เห็นซึคาสะจังในชุดแต่งงานแค่เปย์เงินนิดหน่อยน่ะก็ได้อยู่นะแล้วหลังจากนั้นอายะเธอก็แนะนำให้พระเอกกับซึคาสะจังไปซื้อนิตยสารที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานมาอ่านเพื่อเป็นการศึกษาข้อมูลแล้วด้วยเหตุนี้พระเอกกับซึคาสะจังนะครับจึงรีบไปที่มินิมาร์ทเพื่อซื้อหนังสือโดยระหว่างทางเนี่ยซึคาสะจังก็ซื้อนมพร้อมซื้อไอติมมากินด้วยหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มุ่งตรงมายังโซนหนังสือที่แนะนำเกี่ยวกับงานแต่งและซึคาสะเนี่ยก็ทำท่าเขินๆแล้วบอกว่า การมาซื้อหนังสือด้วยกันสองคนแบบนี้เธอรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ แล้วคุณเธอนะครับก็หน้าแดงเป็นมะเขือเทศจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ซื้อหนังสือพร้อมกับไอติมเนี่ยออกมาจากร้าน และทั้งสองคนก็เดินเดทใช้เวลาด้วยกันยามค่ำคืนนะครับอย่างโรแมนติก มีการแบ่งไอติมกันกินคนละครึ่งด้วยนะครับ แล้วเพก็บอกว่าผมไม่รู้มาก่อนเลย ว่าการจัดงานแต่งงานเนี่ยมันจะยากเย็นขนาดนี้ซึคาสะเธอก็เสริมว่าใช่แล้ว นอกจากจะยุ่งยากพวกคู่รักส่วนใหญ่ยังมักทะเลาะกันเวลาแต่งงานกันด้วยนะ เพราะแต่ละคนก็ต่างชอบไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคุณสามีที่ใจดีคงไม่ทะเลาะหรอกมั้ง ใจจริงฉันน่ะอยากให้พวกเรา love love กันแบบนี้มากกว่านะซึคาสะนะครับเธอก็แอบกระซิบจนพระเอกต้องถามว่า เอ๊ะเมื่อกี้ซึคาสะจังพูดว่าอะไรหรอครับ ผมไม่ได้ยินเลยซึคาสะก็บอกเปล่าไม่มีอะไรหรอก หลังจากนั้นนะครับเธอก็มุ่งตรงไปที่ดวงจันทร์แล้วบอกว่าแทนที่พวกเราจะลำบากฝืนจัดงานแต่ง ฉันน่ะชอบที่คู่ของเราเป็นแบบนี้มากกว่า ทั้งการไปดูหนังด้วยกัน แบ่งไอติมกันกิน แค่นี้น่ะ ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะ งั้นเหรอครับ แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนจึงตกลงปรงใจที่จะพักเรื่องแต่งงานไว้ก่อน แล้วซึคาสะก็บอกว่าถ้าสักวันหนึ่งเธอกับพระเอกพร้อมเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นไว้พวกเราเนี่ยค่อยมาจัดงานกันนะ แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนนะครับก็จับมือกัน ก่อนจะกลับมานอนเบียดกันที่ฟูกอีกเช่นเคย แล้วพระเอกน่ะมันก็กระซิบใส่หน้าเธอว่า ผมน่ะอยากเห็นซึคาสะจังในชุดแต่งงานจริงๆนะ เอ๊ะ งั้นไว้ตอนอยู่กันสองคน ถึงตอนนั้นฉันจะให้คุณสามีน่ะดูให้ตาแฉะเลย จริงเหรอ หลังจากนั้นนะครับเพก็พูดต่อว่าคุณยูซากิซึคาสะครับ คุณจะรับนาสะคุงเป็นเจ้าบ่าวไหมครับ รับค่ะ สาบาน แล้วคุณนาสะรับครับ สาบานครับโธ่คุณสามีนี่ ให้ฉันพูดให้จบก่อนสิ แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็บรรจงจูบกันอีกรอบ แล้วเวลาในค่ำคืนนั้นก็ช่างแสนยาวนาน หลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อได้ในตอนหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ